ข้อ 13 ถ้าผลรวมของเลขโดดของตัวเลข 2 3 4 คือ 2 บวก 3 บวก 4 เท่ากับ 9 แล้วผลรวมของเลขโดดของ 99,999 คูณกับ 999 จะตรงกับข้อใด ข้อ 1 45 ข้อ 2 48 ข้อ 3 51 และข้อ 4 54 จริงๆวิธีการทำโจทย์ข้อนี้มีได้2วิธีคือ 1 สำหรับคนที่คิดอะไรไม่ออกเลย คูณไปเลยน้องเอา 99,000 เนี่ยคูณกับ 999 ไปเลย น้องก็จะใช้เวลาสัก 3 นาที ก็ได้คำตอบเหมือนกัน หรืออีกวิธีหนึ่ง สำหรับคนที่มองแล้วเอะใจในอะไรบางอย่าง สงสัยไหมทำไมพี่พูดถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่า ถ้าน้องเข้าใจเนี่ย ไอ้สมการนี้เนี่ยนะ มันสามารถ ไอ้ตัวเลขเลขนี้เนี่ย มันเป็น 99999 เนี่ย มันทำให้พี่คิดถึงเลขนี้เลขหนึ่งน้องพี่เขียนให้ดู ฟึบ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูทั้งสองวิธี พี่ทำวิธีลัดให้น้องดูก่อน ส่วนที่ตรงๆที่คูณเยอะๆ เดี๋ยวพี่คิดเลขให้ดูเหมือนกัน แล้วพี่จะยืนยันว่าจริงๆแล้วค่ามันเท่ากันจริงๆนะ พี่บอกว่า 99,999 เนี่ย 99,999 พี่ถามว่ามัน พี่เขียนเป็น 100,000 ฟึบ ลบ1มีค่าเท่ากันไหม มีใครเถียงว่าค่าไม่เท่ากันเปล่า เท่ากันถูกไหม ซึ่ง 100,000 คือ 10 กำลังอะไรเอ่ย คือ 10 กำลัง 5 ถูกไหม ลบกับ 1 999 ก็เหมือนกัน คิดเหมือนกันเลย 999 ก็ต้องมีค่าเท่ากับ 1,000 ลบ 1 หรือเท่ากับ 10 กำลัง 3 ลบ 1 โอเคนะ ฟึบ อย่างนี้ อ่ะ ถ้าเราได้2ตัวเลขนี้แล้วเราก็ตั้งเลยว่า มันจะมีค่าเท่ากับ 10 กำลัง 5 ลบ 1 เป็นตัวแทนของ 99,000 คูณกับ 10 กำลัง 3 ลบ 1 เป็นตัวแทนของ 999 ถูกไหม วิธีการคิดน้องรู้จักวิธีการคูณของพหุนามถูกไหมว่าถ้าคูณกันอย่างนี้มันก็จะได้ว่าหน้าคูณกับหน้าแล้วก็หลังคูณกับหลัง มันก็จะได้ว่าเป็น 10 กำลัง 5 คูณ 10 กำลัง 3 มีใครได้ 10 กำลัง 15 ไหม ไม่มีถูกไหมเพราะเลขยกกำลังคูณกันเท่ากับเลขข้างบนเนี่ยมาบวกกัน แล้วก็ลบด้วย 10 กำลัง 5 คูณกับลบ 1 ก็เป็น 10 กำลังลบ 5 ลบด้วย10กำลัง3เพราะคูณกันอย่างนี้ถูกไหม แล้วก็ลบ1คูณกับลบ1กลายเป็นบวก1พอลบเจอลบก็จะกลายเป็นบวก น้องก็จะได้ว่าเป็น10กำลัง8ใส่1ไปเลย1แล้วก็0อีก8ตัว1 2 3 4 5 6 7 8ลบด้วย1แล้วก็0อีก5ตัว1 2 3 4 5อย่างนี้ ไหนดูซิแล้วก็ได้เท่าไหร่เอ่ย0 0 0 0 0 1เหลือ9เป็น10ทับเหลือ9เป็น10เหลือ9 9 9แล้วก็ลบด้วย10กำลัง3คือ1 2 3 1ลบเหลือ0 0 0 9เหลือ8เป็น10ทับเหลือ9เป็น10เหลือ9 9 8 9 9โอเคนะ แล้วก็บวก1เข้าไปก็จะกลายเป็นผลลัพธ์เป็น9 9 9 9 8 9 9 0 0 1อันนี้คือผลคูณของ 999,900 เอ้ยขอโทษที 99,999 คูณกับ999 ได้เป็น 9 9 8 9 9 0 0 1 ซึ่งสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร โจทย์ถามเลขโดดบวกกันก็คือต้องเอา9บวก9บวก8บวก9บวก9บวก0บวก0บวก1ถูกไหม บวกกันซิ9บวก9เป็น18ถูกไหม18บวก8เป็นเท่าไหร่นะ18บวก8เป็น26 9บวก9เป็น18บวก1เป็น19ก็กลายเป็น26บวก9ถูกไหม9บวก6เป็น15ใส่5ทด1 2 1เป็น3เป็น4ก็จะได้ว่าอ๋อผลรวมเลขโดดมันคือ45ถูกไหมอันนี้คือวิธีที่ ใช้เทคนิคนิดนึงทำให้น้องคิดเลขได้เร็วขึ้นใครอยากเอา 90,000 ไปคูณกับ900ก็ได้ เราจะมาพิสูจน์กันว่ามันได้คำตอบเท่ากันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวน้องจะหาว่าโอ้โหพี่โม้แน่เลยมันจะตรงกันได้ยังไงถูกไหมอะไรอย่างนี้ พี่ก็จะพิสูจน์ให้น้องดูว่าถ้าเอา 99,999 เนี่ยคูณกับ 999 เนี่ยได้เลขเดียวกันแน่นอน อ่ะ 99 81 ถูกไหม9คูณ9 9 9 81บวก8เป็น89เหมือนกัน9คูณ9ก็เป็น81บวก8ก็เป็น8ก็เป็น89อ่ะ89เหมือนกัน89ฟึบนี่คือตัวแรกใส่0ทำเหมือนเดิม9 9 81ใส่1ทด8ถูกไหม9 9 81เป็น89 9 9 81เป็น89 9 9 81เป็น89 9 9 81เป็น89อันนี้ก็เหมือนเดิม คูณเหมือนเดิมมันก็คือใส่0 2ตัวแล้วกลายเป็น1 9 9 9ถูกไหม9 8อ่ะบวกกันซิได้เท่าไหร่เอ่ย1 0ทด1เป็น10 10ใส่0ทด1 10 19 19บวก9เป็น8ถูกไหม28 9 1 9 2 8 9 3 27 27บวก2เป็น29เป็น10 9 1 9 18 20 20อันนี้เป็น10ถูกไหมอันนี้9กับ18ก็กลายเป็น28ใส่8ทด2 9บวก8เป็น17 17บวก2เป็น19ถูกไหมก็กลายเป็น9 9 8 9 9 0 1อันนี้เป็น9นะพี่บวกผิดพี่ลืมทดอีกตัวหนึ่ง ก็ได้เลขเท่ากันสุดท้ายคำตอบก็เป็น45เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าน้องจะคิดด้วยวิธีการคูณทั้งหมดหรือว่าค่อยๆคิดเป็นเทคนิคแยกเป็น10กำลัง5ลบ1คูณกับ10กำลัง3ลบ1สุดท้ายคำตอบก็คือคำตอบเดียวกันนั่นเองแล้วแต่น้องถนัดแล้วแต่ณจังหวะนั้นว่าน้องคิดวิธีไหนออกแล้วกันแต่ถ้าให้พี่แนะนำก็พยายามคิดให้เป็นเลขอย่างนี้แล้วกันจะได้ไม่มีโอกาสผิดพลาดเหมือนพี่ตะกี้ถ้าคูณเลขใหญ่มันก็มีโอกาสผิดถูกไหมเพราะฉะนั้นโอกาสที่ คูณแล้วถูกแล้วก็มั่นใจที่สุดก็เป็นวิธีนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อที่ตอบข้อ1นะคะ45ค่ะเป็นผลรวมของเลขโดดนั่นเอง